สรุปกัญชากับกัญชงต่างกันตรงที่ปริมาณสารเสพติดหรือปริมาณของสาร ที เอช ซี นะครับ เพราะฉะนั้นกัญชาหรือกัญชงต่างกันตรงนี้ ทีนี้กัญชาเวลาเขาสกัดออกมาเนี่ยมันจะได้สารอยู่ตัวหนึ่งที่เอาไว้ รักษาร่างกายของเราขจัดโรคออกไป สารตัวนั้นชื่อว่า ซี บี ดี Oil กัญชงสกัดก็จะได้สารตรงนี้เหมือนกันคือ ซี บี ดี Oil นะ แต่ กัญชา มีสารเสพติดสูง กัญชงมีสารเสพติดต่ำใช่ไหม เวลาสกัดไอสารที่จำเป็นที่จะเอามารักษาโรคเนี่ย ชื่อว่า ซี บี ดี Oil เนี่ย กัญชาเวลาสกัดออกมา ซี บี ดี Oil จะได้น้อย แต่กัญชงเวลาสกัด ซี บี ดี Oil ออกมา จะได้ ซี บี ดี Oil ออกมาได้เยอะนะครับ โอเคนะ เวลาเขาสกัดเขาจะสกัดจากใบและก้านและกิ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เยอะจากใบก้านกิ่งนะครับ แต่ที่อย.อนุมัติให้ใช้ในเครื่องสำอางเนี่ยไม่ใช่ ซี บี ดี Oil นะ เป็นตัว Hemp Seed Oil ก็คือเป็นเมล็ดของกัญชง ซึ่งไม่ใช่เมล็ดของกัญชานะ เป็นเมล็ดของกัญชง เพราะฉะนั้นเมล็ดของกัญชงที่สกัดเอาน้ำมันออกมาก็เรียกว่า Hemp Seed Oil อันนี้อย.อนุมัติให้ใช้ในเครื่องสำอางได้ แต่ตอนนี้ก็รอความชัดเจนก่อนนะครับว่ามันจะต้องไปในทิศทางไหน แต่ก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ ทีนี้ ตัว Hemp Seed Oil เนี่ยมีคุณสมบัติของสารเสพติดอะไรไหม เขาพบว่ามันไม่มีนะ ไม่มีตัว ที เอช ซี แล้วก็อาจจะไม่มีตัว ซี บี ดี Oil เลยก็ได้ แต่มันมีฤทธิ์ในเรื่องต้านการอักเสบ ฤทธิ์ของการ ยับยั้งเชื้อต่างๆเนี่ยนะ โอเค วันนี้ก็สรุปถึงเรื่องกัญชาและกัญชงให้ฟังคร่าวๆแล้วนะว่าสำหรับผู้บริโภคจะได้ไม่งงว่า ในเมื่อเราจะต้องเอามาใช้เนี่ย อะไรคือปลอดภัยอะไรคือไม่ปลอดภัยนะครับ ผู้บริโภคควรรู้นะครับ